สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษ พัฒนาทักษะอาชีพ ช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคาร ให้กับตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 พันตำรวจโทจตุรันต์ คำศรี รองผู้บังคับที่ทำการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 ประธานในพิธีเปิดฝึกอบรมแรงงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อให้ตำรวจตระเวนชายแดนได้มีทักษะอาชีพด้านช่างไฟฟ้า นำทักษะความรู้ไปประกอบใช้ในชีวิตประจำวัน ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่กลุ่มเป้าหมาย หรือประกอบอาชีพเสริม ในการนี้นางทัศนี ขจัดมลทิน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษ พร้อมด้วยนางสาวภวิกา โพขาว รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ คณะวิทยากร แขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีในครั้งนี้ โดยมีนางสาวนภักดิ์ จักรางกูรวโรดม นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มงานแผนงานและประเมินผล เป็นผู้กล่าวรายงาน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหนองใหญ่ ตำบลลุง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายวิชัย เลิศภัทรนันท์ แรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ประธานในพิธีปิดฝึกอบรมและมอบวุฒิบัตรให้กับตำรวจตระเวนชายแดน ที่ผ่านการฝึกอบรมตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำรวจตระเวนชายแดน หลักสูตรการฝึกอาชีพเสริม สาขาช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคาร 30 ชั่วโมง สำหรับกิจกรรมในวันนี้ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมจัดนิทรรศการนำภารกิจของหน่วยงาน โดยในส่วนของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษ ได้นำตำรวจตระเวนชายแดน ฝึกปฏิบัติจริง โดยเดินสายไฟฟ้าเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดในอาคารพิพิธภัณฑ์ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เปลี่ยนหลอดไฟฟ้า และซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของประชาชนที่มารับบริการจำนวน 10 ราย สิบตำรวจโทจักรกฤษ ชัยมง ผู้ผ่านการฝึกอบรมได้แสดงความรู้สึกถึงการจัดโครงการลักษณะนี้ดีมากๆ เพราะส่วนใหญ่ตำรวจตระเวนชายแดนได้รับการฝึกอบรมความรู้เฉพาะทาง เช่น ยิงปืน หรืองานที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ส่วนด้านทักษะอาชีพยังไม่เคยได้รับการฝึกอบรมลักษณะนี้เลย จึงอยากให้มีโครงการลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก เพื่อจะได้นำทักษะความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ความรับผิดชอบต่อไป